สวัสดีครับผมธนาวุฒิ haenketlaw ทนายตั๊กครับวันนี้จะมาพูดความแตกต่างของความผิดต่อส่วนตัวกับคดีความผิดอาญาแผ่นดินนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ความผิดต่อส่วนตัวหรือคดีความผิดที่ยอมความได้นะครับคดีความผิดประเภทนี้นะครับเป็นกรณีที่ไม่กระทบกระเทือนต่อความสงบสุขเรียบร้อยของประชาชนหรือความมั่นคงหรือความปลอดภัยของรัฐนะครับลักษณะของการกระทำความผิดเนี่ยอาจเป็นอาชญากรรมที่เล็กน้อยนะครับกระทบต่อผู้เสียหายเป็นรายบุคคลนะครับ ก็ตัวอย่างครับคดีความผิด ที่ยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัวเช่นความผิดฐานฉ้อโกงนะครับโกงเจ้าหนี้ยักยอกความผิดฐานหมิ่นประมาทบุกรุกธรรมดาทำให้เสียทรัพย์ความผิดฐานเปิดเผยความลับและความผิดต่อเสรีภาพนะครับและอื่นๆนะครับคดีความผิดอาญาแผ่นดินหรือความผิดอันยอมความไม่ได้นะครับความผิดประเภทนี้นะครับเป็นความผิดที่มีความเป็นอาชญากรรมสูงนะครับกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกและความปลอดภัยของประชาชนนะครับกระทบกระเทือนต่อความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงของบ้านเมืองมีลักษณะเป็นความผิดร้ายแรงเป็นภัยต่อสังคมหรือประชาชนส่วนรวมนะครับก็อย่างเช่นความผิดอาญาแผ่นดินที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายครับอย่างเช่นคดีตามพรบการพนันนะครับคดีพรบยาเสพติดคดีพระราชบัญญัติอาวุธปืนความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรแล้วก็ ความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรนะครับความผิดประเภทนี้นะครับถือว่าเป็นความผิดที่กระทำต่อรัฐเท่านั้นไม่มีเอกชนคนไหนที่ได้รับความเสียหายเป็นการส่วนตัวดังนั้นประชาชนหรือคนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมใดๆในคดีเช่นร้องทุกข์การขอเรียกค่าเสียหายการเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือการยื่นอุทธรณ์ฎีกาเอกชนหรือประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แค่กล่าวโทษหรือเป็นพยานในเรื่องที่ได้เห็นหรือได้รู้มาเท่านั้นนะครับ และรัฐมีอำนาจสอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้แม้ไม่มีใครไป ร้องทุกข์นะครับหรือไม่มีผู้เสียหายนะครับความผิดอาญาแผ่นดินที่เอกชนเนี่ยอาจจะเป็นผู้เสียหายร่วมด้วยนะครับก็คือความผิดประเภทนี้จะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งตัวเอกชนบุคคลใดบุคคลหนึ่งและยังกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของรัฐด้วยนะครับธรรมดาจะมีลักษณะเป็นความผิดที่ร้ายแรงส่งกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนทั่วไปนะครับก็ตัวอย่างเช่นนะครับ คดีความผิดฐานลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์นะครับความผิดฐาน ฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายนะครับความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราคดีบุกรุกในยามวิกาลความผิดฐานรับของโจรนะครับความผิดประเภทนี้ครับผู้เสียหายมีสิทธิ์แจ้งความร้องทุกข์หรือคนที่ไม่ใช่ผู้เสียหายพบเห็นความผิดก็สามารถที่จะไปกล่าวโทษเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้นะครับสรุปคดีอาญาแบ่งออกเป็นสามประเภทครับ1ก็คือเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว2คดีความผิดอาญาแผ่นดินที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายแล้วก็3ครับสุดท้ายก็คดีความผิดอาญาแผ่นดินที่เอกชนเป็นผู้เสียหายร่วมด้วยกับรัฐนะครับวันนี้ก็